อ่าก็สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Contract Killer Zombie สอง Origin ก็อยู่กันใน part ที่ เอ้ย อี พี episode ที่ สิบเอ็ด แล้ว มาดูกันเลยว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้จะเป็นอย่างไร
Hey, Evelyn. Multiple readings in the green labs.
That's the clone machine.
แป๊บหนึ่งขอเช็คปืนก่อน เช็คอาวุธ โอเค ไปได้
Evelyn, multiple readings in the green labs.
That's the clone machine. We need to get down there.
Me? Shouldn't I stay here? Track it back to its source?
No excuses, Blunt. We're going in.
I've got a bad feeling about this.
คราวนี้จะ เจอบอสสเปกเตอร์ หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่มันขึ้นรูปนี้ก็อาจจะเจอก็เป็นได้ มาแล้ว ผมนี่เดินย่องเลย ฮัลโหล อ้าว ยิงโดนตัวเอง ปะโถ เห็นแล้ว <laughs> ยิงไปอีกห้องหนึ่งเลย เพื่อนทำเลย จัดการ <laughs> โอ้ เฮ้ย มาอีกห้องได้เหรอ อ๋อ มาด้านหลังก็ได้ มาเลย ปืนลูกซองคู่นี่มันดีจริง ลูกซองแฝด โอ้โห กำลังจะขวนเลย มาแล้ว อีหนู นี่แน่ เข้ามา รู้จักไหม ปืนแบบนี้ผมก็ชอบนะ มันรัวดี อือหือ เฮ้ย ยิง โอ้โห เพื่อนปืนโหดจังวะ เพื่อนมีงบเยอะ โอ้ บินมันนี่ โอ้ นักดับเพลิง อะไรวะ Is this what really เอ้า นี่มัน อ๋อ ไอคนนี้มันเป็นคนขับเครื่องบินเราเนาะ มันโดนระเบิดไป มันตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะ เนี่ยเนี่ย ไอคนนี้เป็นคนขับเรา ชื่อวิวเนี่ย เรียบร้อย เราก็ ฆ่าเพื่อนไปแล้วเรียบร้อย เพื่อนเรามันกลายพันธุ์ได้ไงวะ เครื่องบินระเบิดมันก็ตายแล้วนี่หวะ เรียบร้อยครับ จบไปแล้ว Mission Complete โถ วิว นึกว่าตายแล้ว กลายเป็นผีซะงั้น อืม ก็จบแล้วนะครับผม กับ อี พี สิบเอ็ด หรือ Episode ที่ สิบเอ็ด ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดถูกใจคลิปนะ แล้ว ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามด้วย ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย